เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก หน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ รูปหัวใจนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-Chan-ENG สะใภ้ Japan นะคะ วันนี้นะคะนกก็จะชวนทุกคนมาทำของหวานกันค่ะ นั่นก็คือชีสเค้กนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่นกจะทำนี้คือว่าพรุ่งนี้วันเกิดแม่ย่านะคะ วันเกิดแม่สามีนะคะ นกก็เลยจะทำเค้กไปให้คุณแม่นะคะทำเค้กไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำตัวฐานก่อนนะคะ โดยใช้แครกเกอร์ตัวนี้นะคะ เราก็จะนำลงไปปั่นเลยนะคะ ง่ายๆ มาค่ะ เริ่มปั่นเลยค่ะ พอเราได้ ละเอียดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำไปผสมในเนยที่เรา เนยนะคะ สามสิบกรัมนะคะ นกนำไปละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ นกจะใช้เป็นพิมพ์สำเร็จรูปตัวนี้นะคะ ขนาดจะเท่านี้เลยนะคะ ก็เทฐานลงไปเลยค่ะ เราจะทำฐานทิ้งไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยให้เท่ากันเลยนะคะ จากนั้นเราจะกดฐานให้แน่นนะคะ โดยใช้ภาชนะทรงกลมนะคะ ใครมีแก้วกลมๆเล็กๆก็ได้เลยนะคะ หรือใครมีตัวกดก็ใช้ได้นะคะ กดจนแน่นเลยนะคะ แน่นดีแล้วเราก็จะนำไปแช่ช่องฟรีซสิบห้านาทีนะคะ เพื่อให้ฐานของเราแข็งตัวนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาตีครีมชีสกันนะคะ ครีมชีสนี้ สองร้อยกรัมค่ะ อุณหภูมิห้องนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ก็เป็นนมที่เราอุ่นเอาไว้นะคะ แค่อุ่นนะคะ เราก็จะใส่ผงเจลาตินลงไปค่ะ ผงเจลาติน ห้า กรัมนะคะ แล้วก็คนค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ คนเจลาตินละลายหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ละลายหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยการ ใส่โยเกิร์ตไปนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ อ่า สี่ช้อนนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ตีเลยค่ะ อันที่มันอยู่ขอบอ่างนะคะ เราก็ตะล่อมเข้านะคะ จากนั้นก็นำเจลาตินที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาลงในอ่างผสมได้เลยค่ะ แล้วก็ตีทุกอย่างเข้ากันเหมือนเดิมนะคะ ใช้สปีด เบาสุดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปลงในพิมพ์เลยค่ะ เราก็นำตัวชีสเค้กที่เราผสมเอาไว้นะคะ เทลงในพิมพ์เลยค่ะ ก็ เขย่าเบาๆนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ เคาะเบาๆ จากนั้นนะคะเราก็นำชีสเค้กของเรานะคะไปแช่ในตู้เย็น สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยนะคะ ถ้าจะให้ดีก็แช่ข้ามคืนไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กที่เราแช่เย็นทิ้งเอาไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะ นกก็จะแต่งหน้าเค้กเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ นกก็จะทำถาดอันนี้นะคะที่ทำไข่ดาวนะคะ แต่นกซื้อมายังไม่ได้ใช้นะ นกก็จะมาเป็นแบบนะคะ ให้เป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะเสร็จแล้วนกก็จะใส่บลูเบอร์รี่นะคะ นกใช้เป็นบลูเบอร์รี่สำเร็จรูปนะคะ สะดวกดีนะคะเราก็จะเกลี่ยให้มันเท่าๆกันสักนิดนึงนะคะเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กหน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ รูปหัวใจนะคะ ค่ะ นกขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้นกก็อยู่ที่ร้านแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะมาให้คุณหมอนวดให้นะคะ แล้วแล้วเราก็จะเอาเค้กที่เราทำเอาไว้เมื่อวานนะคะ มาเซอร์ไพรส์คุณแม่ค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะ วันที่แปดเดือนเจ็ดค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าคุณแม่จะดีใจขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาคุณแม่แล้วนะคะ 終わった？もう一回。お母さん、 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday お母さん。
ありがとうね。